ข่าวดีเริ่มชัดเจน ถอดสมการที่ 3 โดยทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ท่านได้เขียนสมการที่ 3 ไว้ดังนี้ค่ะ สมการที่ 3 เมื่อเงินไม่มีก็มีปัญหา เมื่อไม่อยากมีปัญหา ต้องมีเงิน ก่อน 11 เดือน 5 ปีชวด ชายสองคน แม้จะนับถือกันเป็นพี่เขย น้องเมีย แต่ก็เกลียดกันพอสมควร เพราะน้องเมียต้องการกู้เงินจากกองทุนอะไรสักอย่าง ซึ่งพี่เขยมีอำนาจอนุมัติ แต่เมื่อน้องเมียขอกู้ พี่เขยซึ่งเป็นคนตรง และคาดเดาว่าน้องเมียอยากได้เงินกู้ แต่ถ้าไม่อยากใช้คืนจึงไม่อนุมัติ ทำให้ทั้งสองคนเกลียดกันเข้าไส้ ช่วงนั้นเป็นช่วงเงินหายากที่สุด ไม่ใช่ช่วงนี้ ถ่ายคลิปเพลินๆ ก็มีเงินเข้ามา เรียกว่ากินหรูอยู่สบาย เพราะเหตุการณ์วันที่ 11 เดือน 5 ปีชวดนั่นเอง เช้าวันที่ 11 ไม่ต้องทายว่าเดือนไหน มีน้องเมียสองคน เป็นชายหนึ่ง หญิงหนึ่ง ทั้งสองมีธุระต้องไปเปิดบัญชีที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสกลนคร ซึ่งอยู่ใกล้บ้าน แม้บ้านจะอยู่อีกจังหวัดก็ตาม การเปิดบัญชีนี้เพื่อภารกิจบางอย่าง คล้ายๆ เตรียมไว้รับบริจาคอะไรสักอย่าง ที่วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า แผนนี้ลอกเลียนแบบมาจากคดีดัง แม่วางยาให้ลูกป่วยให้เป็นโรคประหลาด เปิดรับบริจาคได้เงินเป็นสิบสิบล้าน ท้ายสุดลูกถึงแก่ความตาย ถูกตำรวจจับได้ว่าเป็นการวางยา แต่แผนการในครั้งนี้เล่นเบาๆ แค่เด็กหายไปสัก 2-3 วัน ค่อยหาตัวเจอ แต่กว่าจะหาเจอก็คงได้รับเงินบริจาคมากพอที่จะใช้หนี้สินให้ได้กับหลายครอบครัว จึงมีการไปลงประกาศไว้เป็นหลักฐานที่เพจมุกดาหารว่า มีเด็กหญิงน่ารักตัวน้อยๆหายออกไปจากบ้าน เมื่อช่วงของวันที่ 11 เวลา 7.30 ถึง 9.00 น.เพื่อสร้างเรตติ้ง ไม่นับ YouTube Facebook ที่ช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์อีกจำนวนมาก แต่แผนงานที่วางไว้ผิดพลาด ทำให้เด็กน้อยตัวเล็กๆ ผู้น่าสงสารถึงแก่ความตาย โดยฆาตกรมีนามว่า ฮีทสโตรก นั่นหมายถึงร่างกายถูกความร้อนจัด ซึ่งจำไม่ผิด แม่นยำยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์คือ 40 องศา นั่นหมายถึงร้อนสุดๆ เมื่อเด็กน้อยถูกจับขังไว้ในที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก แถมอากาศร้อนจัด ร่างกายภายในจึงขาดน้ำ น้ำออกมาจากตับ ปอด ผลทำให้เกิดอาการช็อก ถ้าส่งโรงพยาบาลไม่ทัน ก็จะถึงแก่ความตาย เหมือนพวกรถโรงเรียน ลืมเด็กไว้ในรถตู้ กว่าจะนึกได้ เด็กช็อกตายไปแล้ว เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลง จากขังไม่ลืม เป็นขังจนตาย ทำให้เรื่องบานปลาย จำต้องเอาเด็กไปซ่อนไว้ เพื่อไม่ให้พวกของตนเองมีความผิด นั่นคือที่มาเด็กเดินขึ้นไปตายเองบนเขา แต่สมการนี้คนโง่เท่านั้นที่เชื่อ ผลเลยต้องหาคนผิดและจับผิดคนจึงเกิดขึ้น อย่าถามว่าทำไมจึงจับผิดคน จริงๆแล้วเขาไม่ได้จับผิดคน เขาจับคนไม่ผิด เพราะคนคนนั้นปากไว ให้ข่าว ช่วยตัวเองไม่ได้ เป็นญาติก็เหมือนไม่เป็นญาติ แถมยากจน เพราะผู้สร้างละครคงไม่ยอมให้พวกตนโดนจับ งั้นก็จับไม่ผิดคน แต่เป็นคนไม่ผิด สมการนี้เข้าใจนะครับ ดังนั้นจึงเข้าใจได้นะครับว่าน้าคนหนึ่งจึงเป็นคนสองซิม เดี๋ยวเป็นคล้ายมิตร เดี๋ยวคล้ายเป็นศัตรู แต่ท้ายสุดก็ต้องเป็นศัตรูชัดเจน นี่ก็เป็นบทความของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณบทความของท่านทนายด้วยค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นของโลกโซเชียลกันดูนะคะว่า มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ท่านแรกกล่าวว่า เริ่มชัดเจนทุกขณะ ติดตามต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ท่านต่อมากล่าวว่า ท่านทนายติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มแรก ท่านเชื่อเหมือนกับดิฉันเชื่อเลยค่ะ ขอแสดงความนับถือท่านทนายจากใจจริง ท่านต่อมากล่าวว่า ทนายวิเคราะห์ได้ชัดเจนมากครับ ขอบคุณมากครับ ที่พยายามให้ความยุติธรรม แก่ครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่ง ท่านต่อมากล่าวว่า สุดยอดครับอาจารย์ท่านทนาย วิเคราะห์ได้ดีมากๆเลยครับ จะติดตามต่อไปนะครับ ท่านต่อมากล่าวว่า วิเคราะห์ได้ดีและชัดเจนมากค่ะท่านทนาย ท่านต่อมากล่าวว่า โหดร้ายที่สุดค่ะ จิตใจทำด้วยอะไร ถึงคิดได้ชั่วร้ายขนาดนี้ ขอให้เวรกรรมติดจรวดเร็วๆด้วยเถอะค่ะ สาธุ ท่านต่อมากล่าวว่า พวกที่คิดแผนการนี้ได้เร็วจริงๆค่ะ ทำร้ายเด็กเพื่อหวังผลประโยชน์ แต่สุดท้ายใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น โยนขี้ให้คนบริสุทธิ์ ท่านต่อมากล่าวว่า โอ๊ะโอ๊ะสั้นๆ แต่เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ผมก็รู้สึกว่าตัวละครในครอบครัวนั้นมีพิรุธหลายคน ท่านต่อมากล่าวว่า วิบากกรรมซ้ำซาก คนดีๆ ค่อยๆเดินจากไป เพราะปากไว พูดอะไรไม่คิด เท่านั้นเอง สัมมาคารวะ ทำให้เหมือนตอนรับพวงมาลัย หน้าเวทีสิ จริงใจ ให้เหมือนตอนอยากได้ค่าตัว ทุกอย่างจึงราบรื่น สนับสนุนบทความท่านทนาย ท่านต่อมากล่าวว่า สุดยอดค่ะลุงทนาย สงสารเด็กน้อยที่เกิดมากับครอบครัวที่อำมหิต ป่านนี้น้องคงไปเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆแล้ว อยากให้เวรกรรมตามทันพวกเขาจังเลย ทำไมมันถึงตามช้าจัง เวรกรรมเห็นมันพูดแล้ว ทนฟังแทบไม่ได้ สงสารลุงป้าจัง ขอบคุณลุงทนายนะคะ ที่อยู่ฝั่งความถูกต้องด้วยความเคารพค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า มันเป็นความจริง ดั่งท่านบรรยายค่ะ เท่าที่ติดตามมา
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ